อ่าต่อเนื่องด้วย ไอ ดี นี้นะครับ อ่าอัดติดนะ อันนั้นเป็นโจ๊กนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม สี่ น้ำแข็งนะครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เราไปดูว่าเราจะได้อะไรบ้างครับ ตั้งค่า Twitter ว่างหนึ่งนะครับ รับประกันความปลอดภัยเช่นเคยครับ มาดูที่ ช่วงนี้ไม่สบายนะครับ เซตเข้าชุดกันเลยนะครับ อ่า ชุดนี้มีนะ เซตนี้มีนะครับ หัวครบนะครับ อ่า ก็ตามเซตนี้เมื่อกี้มี อ่า แล้วก็เป็นเซตนี้นะครับ Golden Trigger ไม่รู้หัวไหนนะครับ นี่หัวอะไรแปลกๆ เดี๋ยวเราไปดูที่หัวนะครับ ส่วนมากหัวกับตัวเนี่ย ครบเซตอยู่นะครับ อืม ชุดกระดูกเหมือนเดิมครับ อ่ะ ชุดคิตตันมีนะครับ ชุดคิตตันเนี่ย ก็ ก็หายากอยู่นะครับ คิตตัน ชุดกุ้งมีนะครับ หัวมีนะครับ ตัวเนี้ย ครบเซตมันเลยนะครับ เนี่ย หัวมีนะ กุ้งมีนะ อ่า ดูนะเนี่ย เนี่ย หัวเซตมัน หัวมันนะ อ่า ไอตัวนี้ก็มีนะ ตัวมันอะ ข้าวโพดเนี่ยมีนะครับ ชุดตัวมันเมื่อกี้นี้ แมวก็มีนะครับ ตัวมันอะ ก็ส่วนที่เป็นชุดก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวใส่ชุดนี้แล้วกัน อ่ะ หกพันห้าร้อย เท่านั้นนะครับ Twitter ว่างหนึ่งนะครับ ไอดีนี้ใครหาอยู่ หน้ากากประมาณนี้นะครับ ได้เลเวลสี่นะครับ ไอเซตตัวตลกนี่ก็น่าจะมีนะ ไปดูชุดมันหน่อย อ่ามีนะครับเนี่ยเห็นปะ คือเซต เซตเข้า เข้าชุดอะ ครบชุดนะครับ ไอดีเนี้ย ถึงของมันจะแบบชุดไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ามัน มันครบไง ครบหัวครบตัวนะครับ เนี่ยรองเท้าเนี่ยมีเนี่ยเห็นปะ หกพันห้าร้อย นะครับ ก็โอเคนะครับเนี่ย ย้อนไปดูอีกทีก็ได้นะ เนี่ยตัว ตัวกับหัวเนี่ยครบนะครับเนี่ย หกพันห้าร้อย นะครับ ใครถูกใจมาเอาไปเลยครับ ฝาก UC นะครับ ซีซั่นสิบหก กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ มาเปิดกันได้เช่นเคยนะครับ แล้วฝากกลุ่มใหม่ผมด้วยนะครับ เช่นเคยครับ สองกลุ่มเลยครับทีนี้ อ่ะ ฝากแชร์กลุ่มด้วยนะครับ ก็จะได้น้ำแข็งเลเวลสี่ครับ ปืนอื่นๆก็ไม่ได้เยอะมากเช่นเคยครับ แต่ว่าได้น้ำแข็งเลเวลสี่กับชุดนะครับ ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องชุด แต่ก็ได้อยู่อะ ไม่ซีเรียสเรื่องปืนอื่นนะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่มีปืนอัพอีกอันนึงนะ เลเวลหนึ่งนะครับ ปืนพกระยะประชิดประมาณนี้ ไปดูที่รถนิดนึง โอเคครับ ล่มนะ เครื่องบินนะครับ หกพันห้าร้อย นะครับ ลูกระเบิด ผมคาดดูอะไรไหม เป่าดูไปแล้ว ก็ว่างกลางไหมครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แป๊บนึง ตอบเขาก่อนนะครับมีเทพจุตินะครับ แล้วก็ฉายาหนึ่งในใจเสมอนะครับ ธงประมาณนี้นะครับ ทวิตเตอร์ ว่างหนึ่งครับ รับประกันความปลอดภัยครับ หกพันห้าร้อย นะ ชุดเซตประมาณ ห้าหก ชุดนะครับ ที่เข้าชุด เดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะครับ ผมไปกางให้เขาก่อนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ รูปลักษณ์ที่เห็นสองตัวละคร ปลดให้แล้ว เนี่ย ตด ปลดอันนี้กับอันนี้ โอ้ย สามตัวนะ เนี่ย ปลดสามตัวแล้วนะครับ หกพันห้าร้อย ครับ ใครถูกใจมาไปเลยครับ สวัสดีครับผม